เรื่องสั้นจบในตอนเรื่องเมียแต่งซาตานใจร้าย แต่งเรื่องและให้เสียงโดย Anutta นั่นใครกันล่ะคะทิน สาวแต่งตัวเปรี้ยวจี๊ดชี้นิ้วถามคู่ควงรูปหล่อเมื่อเห็นหญิงสาวผิวพรรณผุดผ่องในชุดนอนกระโปรงแขนยาวที่ออกมาเปิดประตูต้อนรับ ทินพงษ์หนุ่มรูปหล่อบิดปากนิดๆให้กับภักจิราเมียแต่งที่แม่ของเขาบังคับให้เขาแต่งงานเมื่อสัปดาห์ก่อน อ๋อ อย่าไปสนใจเลยจ้ะลูกหยี นี่ก็แค่คนรับใช้ของผมเอง คำพูดของสามีในทะเบียนสมรสกระแทกใจของเธออย่างจัง อ๋อ งั้นหรือคะ นี่ลูกหยีก็แอบคิดว่าคุณมีเมียแล้วซะอีก ที่ไหนได้ก็แค่คนรับใช้ เจ้าหล่อนบิดปากตามสามีของเธออีกด้วย และนั่นทำให้ภักจิราที่หันไปปิดประตูถึงกับหันกลับมาขบเคี้ยวเคี้ยวฟัน คนรับใช้น่ะเขานอนกันหมดแล้วค่ะ คุณลูกหยี ส่วนฉันชื่อใบหม่อน เป็นเมียของคุณทินพงษ์ อยากดูทะเบียนสมรสไหมล่ะคะ พอดีว่าดิฉันรักษาศีลห้า ไม่ชอบโกหก ไม่ชอบปีนต้นงิ้ว แบบที่พวกคุณกำลังทำทำกันอยู่นี่ล่ะ ภักจิราตอบก่อนจะบิดปากเลียนแบบท่าทางของทั้งสองที่ทำใส่เธอ หรือถ้าพวกคุณอยากจะสบายใจที่จะปีนต้นงิ้ว ก็เชิญค่ะ ดิฉันไม่ได้ว่าอะไร เพราะอย่างไรฉันก็แต่งกับเขาเพราะหน้าที่ อ้อ คราวหลังถ้าจะกลับดึกก็ไปเปิดโรงแรมม่านรูดนอนเถอะค่ะ ฉันจะได้ล็อกบ้าน ไม่พูดเปล่า สาวที่ทินพงษ์คิดว่าเธอไม่มีปากไม่มีเสียง ก็ชูกุญแจชุดใหม่ตรงหน้าเขา ทินพงษ์ถึงกับขบกรามด้วยความโกรธแค้น ฮะ นี่มันอะไรกันคะทิน ก็ไหนว่าหล่อนเป็นสาวใช้ของคุณไงล่ะ ลูกหยีถึงกับเสียงแหลมปรี๊ดใส่เขา ส่วนคนถูกถามจ้องภักจิราราวกับจะกินเลือดกินเนื้อ เพราะตลอดมาที่เธออยู่กับมารดาของเขา หล่อนสงบปากสงบคำ ไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจา ต่างจากตอนนี้ลิบลับ เหตุเพราะ คุณนายอรุณาเป็นคนที่มีบุญคุณกับเธอมาก เธอเกิดจากมารดาที่ตายอย่างกระทันหัน ทำให้เธอเป็นเด็กกำพร้า เพื่อนของแม่อย่างอรุณาก็เลยอนุเคราะห์รับมาอุปการะด้วยความเวทนา แม้ว่าแม่ที่ตายไปจะไม่ได้ตายอย่างยากไร้ ยังมีสมบัติพัสถานให้เธอได้ร่ำได้เรียน แต่อรุณากลับรักเธอเหมือนลูกสาวอีกคน ที่เธอยอมตกลงแต่งงานกับธินพงศ์ ก็เพราะคุณอรุณามีปัญหาทางสุขภาพ และอยากให้ลูกชายที่ดื้อและเจ้าชู้เพลย์บอย เป็นฝั่งเป็นฝาโดยที่ท่านจะได้ตายตาหลับเสียที และเพราะคำว่าบุญคุณ ภักจิราจึงยอมแต่งงานกับเขา คุณนายรู้ว่าลูกชายเป็นคนใจคอโหดร้าย จึงโอนบ้านเรือนหอให้เป็นชื่อของภักจิรา ซึ่งเป็นลูกสะใภ้คนโปรด และมันทำให้เธอเริ่มมีปากมีเสียง ธินพงษ์ยามหน้าเธอมาหลายครั้งต่อหน้ามารดาของเขา แต่ครั้งนี้เธอไม่จำเป็นต้องเห็นแก่หน้าใครใดๆทั้งสิ้น คุณนายอรุณาก็เคยบอกกับเธอด้วยตัวของท่านเองเช่นกัน ว่าเธอไม่ควรปล่อยให้เขาดูถูกดูแคลนเธอต่อหน้าใครๆ ฆ่าได้แต่หยามไม่ได้ทำนองนั้น เพราะรู้ว่าลูกชายของท่านเมื่อมีหัวต่อต้านก็จะทำทุกอย่างเพื่อให้ได้ดังใจ แม้แต่ตัวของท่านเอง ก็ไม่ยอมยกกิจการทั้งหมดให้กับลูกชายโดยตรง แต่ยังโอนหุ้นให้ภักจิราอีกครึ่งหนึ่งด้วย นี่เป็นเหตุผลที่ทำให้ธินพงษ์ยังไปไหนไม่ได้ เพราะทุกวันนี้นอกจากเล่นหุ้น แต่เงินส่วนใหญ่อยู่ในบริษัทที่เขามีส่วนต้องรับผิดชอบ เพราะเป็นสมบัติของตระกูลที่พ่อสร้างมา และเขากำลังสานต่อ และเมื่อเห็นสองผัวเมียกำลังจ้องตากันราวกับจะกินเลือดกินเนื้อ ลูกหยีก็เลยรู้ตัวว่าตนเองนั่นแหละที่กำลังจะกลายเป็นมือที่สามเสียเอง หล่อนโมโหเข้าขั้น เพราะเคยเป็นแค่คู่ขากับธินพงษ์มานาน ไม่เคยรู้เลยว่าอีกฝ่ายแต่งงานมีเมียเสียแล้ว จึงหันไปผลักชายหลายใจอย่างไม่พอใจ เจ้าหล่อนเปรี้ยว แต่งตัวจัด มีเปลี่ยนคู่นอนเป็นว่าเล่น แต่ไม่เคยเซ็กกับคนที่มีเจ้าของ ธินพงษ์ถึงกับทำอะไรไม่ถูก เขาแค่ต้องการจะหักหน้าภักจิรา แต่ไม่เคยคิดว่าเจ้าหล่อนจะกล้าเอาคืนเขา จึงได้แต่มองลูกหยีขับรถของตัวเองออกไป ส่วนภักจิรามองตามหญิงสาวแต่งตัวเปรี้ยวจัดด้วยความนับถือ เพราะเห็นท่าทางแบบนั้นก็ยังรู้จักนรกรู้จักสวรรค์ ไม่ใช่สามีในทะเบียนสมรสของเธอ ที่คอยแต่ตั้งหน้าตั้งตาจะปีนต้นงิ้วอยู่วันยังค่ำ ทินพงษ์คำรามในลำคอที่เห็นรอยยิ้มอย่างสาสมใจของเจ้าตัว ยัยตัวดี นี่เธอกล้าขึ้นเสียงกับฉันอย่างนั้นเหรอ เขาจงใจขยับเข้ามาบีบต้นแขนของเธอ จนภักจิราเจ็บ จึงจ้องตากับเขาอย่างเอาเรื่อง เธอเหลือบตามองมือของเขาที่ออกแรงบีบแขนของเธอจนเจ็บ และถึงแม้จะเจ็บก็ยังสะบัดแขนจนหลุดและกล้าต่อตากับเขาต่อไป ทำไมจะไม่กล้าล่ะคะ คุณไม่ได้มีบุญคุณอะไรกับฉันนี่ พูดทั้งยังอุตส่าห์ยิ้มเยาะ ยิ่งทำให้เขายิ่งแค้นจัด อวดดี เธอกลับตอบโต้ ก็คงเพราะฉันมีดีให้อวด พูดแล้วก็สะบัดหน้าขึ้นบันไดไป โดยไม่คิดว่าการกระทำนั้นจะทำให้ทินพงษ์โกรธเป็นฟืนเป็นไฟอย่างมาก เขาก้าวตามมาด้วยความโมโหชนิดที่เธอคงไม่มีวันลืม เมื่อเกือบจะถึงหน้าห้องของเธอ ทินพงษ์ก็จงใจยกมือปิดปากเธอจากทางด้านหลัง แล้วรวบตัวเธอลากเข้าห้องของเขาอย่างไม่คิดจะปราณีปราศัยใดๆทั้งสิ้น มารู้ตัวอีกทีเขาก็ผลักเธอลงบนเตียงของเขาอย่างกระแทกกระทั้น มือยังคงปิดปากเธอ แม้ว่าจะดิ้นรนและส่งเสียงกรีดร้องด้วยความตกใจ ทว่ามันไร้ผลสำหรับซาตานใจร้ายอย่างเขา เขาขึ้นคร่อมบนเรือนร่างบอบบางทั้งตัว ดวงตาวาวโรจน์เต็มไปด้วยความแค้นใจ ก่อนที่เขาจะคำรามข้างๆหูของเธอ คราวนี้ล่ะ ฉันจะได้ลองของจริงอย่างที่เธออวดอ้าง ว่าคนอย่างเธอน่ะ มันจะมีดีแค่ไหน ไม่ได้พูดเปล่า เขายังก้มลงดอมดมความหอมกรุ่น กลิ่นหอมอ่อนๆที่ทินพงษ์ไม่เคยคุ้น แป้งหอมๆที่มีกลิ่นคล้ายดอกไม้บานในบ่าบานในป่ายามเช้าตรู่กับผิวนุ่มๆน่าสัมผัส ผิวละเอียดละมุนมือกับอะไรต่อไม่อะไรที่เธออวดอ้างว่ามีดีแต่สำหรับภักจิราเธอรู้สึกร้อนวูบวาบเหมือนจะตกนรกและขึ้นสวรรค์ในเวลาไล่เลี่ยกัน สาววัยยี่สิบหกกระสับกระส่ายเพราะไม่เคยต้องมือชายใดมาก่อน ถึงกับร้อนๆหนาวๆ แขวก เสื้อผ้าชุดนอนของเธอถึงกับขาดติดมือของทินพงษ์ เขาไม่ได้ทนุถนอม แต่ก็ไม่ได้รุนแรง เธอไม่ชอบแบบนี้ ปากนุ่มยังถูกปิด เมื่อเขาจงใจลิ้มรสหวานของผิวกายที่นุ่มนวล หญิงสาวได้แต่ร้องครางในลำคอ จนกระทั่งทินพงษ์รู้ว่าเธอบริสุทธิ์ผุดผ่อง หญิงสาวกรีดร้องและแทบเป็นบ้ากับความเจ็บ แม้แต่ตัวของชายหนุ่มเองก็ยังตกใจ แม้ว่าเพราะ แม้ว่าจะเดาได้เพราะแม่ของเขาดูแลเธออย่างดี แต่เขากลับไม่คุ้นเคยและไม่คิดเลยว่ามันจะทำให้เขาเกือบล่มปากอ่าว เขาใช้เวลาข่มอารมณ์อยู่พักหนึ่ง ก่อนที่ทุกอย่างจะค่อยๆดำเนินไปอย่างที่ควรจะเป็น แต่ทว่าอย่างน้อยทั้งเขาและภักจิราก็ยังสามารถพาตนเองไปถึงฝั่งฝันได้อย่างสวัสดิภาพ แม้จะเจ็บปวด ทินพงษ์รู้ว่ามันยังไม่จบ เขาจึงทำมันอีกรอบ และรอบนี้มันยาวนาน และมอบความสุขให้คู่ร่วมหลายรอบ ภักจิราถึงกับหลับไปอย่างหมดแรง ตื่นขึ้นมาอีกครั้งเธอกลับรู้สึกปวดเมื่อยไปทั้งตัว พอคิดออกว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา เธอก็พบว่าทินพงษ์ยังคงนอนอยู่ด้านหลังของเธอ เขาหลับอยู่ มือยังวางพาดอยู่ที่เอวเอสของเธออย่างผู้ชายที่แสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ แต่สำหรับเธอ เขาคือความน่ารังเกียจ ผู้ชายที่เอาแต่ใจตัวเอง รังแกเพศแม่ เธอลุกขึ้นจากเตียงอย่างไม่พึงพอใจ แม้จะเจ็บปวดไปทั้งร่าง และรู้สึกตัวรุมๆราวกับคนจะมีไข้ เธอล้มลงนั่งพับเพียบทันทีที่ก้าวลงจากเตียง นั่นทำให้ทินพงษ์ถึงกับตกใจตื่น เขารีบลุกพรวดพราดขึ้นมา เห็นภักจิรานั่งพับเพียบอยู่ข้างเตียง เก็บเศษเสื้อผ้าขึ้นมาเพื่อปกปิดร่างกายแล้วให้นึกทรมานใจ แต่อีกใจกลับคิดว่ามันก็สะสมแล้ว ก็เธอเป็นเมียของเขานี่นา เพราะฉะนั้นนี่ก็ไม่ใช่สิ่งที่ผิดสำหรับเขา เขาทำท่าเหมือนสาแก่ใจ ขณะที่เห็นร่างอรชรขาวผ่องของเธอมีรอยจ้ำๆแดงๆ ซึ่งเกิดจากฝีมือของเขาเอง ในขณะที่ภักจิราลุกขึ้นยืนแล้วฟาดมือไปที่แก้มสากแรงๆ ครั้งหนึ่งด้วยความโกรธและอับอาย มีคนเลวคนนี้ ที่คนเลวคนนี้ขืนใจเมียตัวเอง ทินพงษ์หน้าสะบัดตามแรงตบ เขาแค้นใจเป็นอย่างมาก นี่เธอกล้าตบฉันเหรอ เขาถามด้วยเสียงคำราม ทำไมจะไม่กล้า ที่คุณยังทำได้ฉันก็ทำได้เหมือนกัน กรี๊ด จบคำพูดของเธอ ทินพงษ์ ก็เหวี่ยงร่างเล็กลงบนเตียงอีกครั้ง หญิงสาวผิวผ่องนอนงอตัวอย่างทำอะไรไม่ถูก ขณะที่ซาตานใจร้ายใช้กำลังบังคับเธอ ช่วยไม่ได้ เธอทำให้ฉันเจ็บก่อน ฉันก็จะเอาคืนเธอบ้าง และนี่คือการลงโทษ เขาออกเสียงคำรามลั่น ขณะคว่ำร่างอรชรลงบนเตียง และลงมือกระทำแบบเดิมซ้ำ โดยไม่รู้ว่ามันยิ่งเพิ่ม เติมเชื้อไข้ให้กับคนป่วย หญิงสาวร้องสะอื้นเพราะมีแต่ความเจ็บและทรมาน เธอหมดสติตัวอ่อนโรยแรง นั่นถึงทำให้คนขี้โมโห จนหน้ามืดตามัวเพิ่งจะรู้สึกได้ว่าสาวร่างเล็กได้เป็นลมล้มพับไปแล้ว ธินพงษ์เห็นว่าเธอหน้าซีดเผือด เนื้อตัวก็ร้อนราวกับไข้รุม จึงตะโกนโหวกเหวก สั่งให้คนรับใช้เอารถออก หมอรีบให้การช่วยเหลือ ทันทีที่มาถึง ส่วนคนรับใช้ก็รีบทำหน้าที่แจ้งไปที่คุณนายอรุณาทันที แม่ของเขาถึงกับตกใจมาก ไม่คิดเลยว่าลูกสะใภ้คนโปรดจะเป็นลม แต่พอหมอออกมาแจ้งอาการเท่านั้นแหละ คุณนายถึงได้รู้ว่ามีบางอย่างผิดปกติ อีกทั้งร่องรอยบนตัวของเธอก็เดาได้โดยไม่ต้องสืบสวนให้มากความ อรุณาออกมาจากห้องของหมอ เห็นลูกชายมีรอยแดงเต็มฝ่ามือที่แก้มซ้าย จึงรู้ว่าอะไรเกิดขึ้นอย่างที่คนอาบน้ำร้อนมาก่อนเดาได้ไม่ยาก ท่านควักเอาพัดในกระเป๋ามาตีเขา ที่ยังยืนทำหน้าเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น โอ๊ย แม่ แม่จะตีผมทำไมเนี่ย อรุณาเอาพัดชี้หน้าลูกชาย ยังจะมีหน้ามาทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ ก็แกเป็น แกไปทำอะไรเขาล่ะ ก็ใบหม่อนเป็นเมียผม ผมจะทำอะไรกับเธอก็ได้ เขายังลอยหน้าลอยตาพูด โอ๊ย แม่ ก็พูดแบบนี้ แกพูดแบบนี้ออกมาได้ยังไง เพีย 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 นายแม่ก็เลยตีอีกหลายที ฉันเลี้ยงหนูใบหม่อนมาอย่างทนุถนอมไม่เคยตีสักเพีย แกมันซาตานกลับชาติมาเกิดแท้ๆตะทิน เขาไม่คิดจะสะทกสะท้านด้วยซ้ำกับคำด่าของมารดา แต่ยังคิดขวางขวาง ก็ถ้าเธอไม่ปากดีก่อน ผมก็ไม่คิดจะทำหรอก เชอะ คนอย่างแกน่ะ มันต้องกลั้วปากด้วยน้ำกรด บางทีหมามันจะได้ร้องเอ๋งเอ๋งแล้ววิ่งออกมาจากปากแกซะมั่ง โถ่แม่ เขาสบถ ไม่คิดเลยว่าแม่สุดที่รักจะเอาแต่เข้าข้างภักจิรามากถึงขนาดนี้ ท่านเล่นไม่เห็นหัวเขาเลยสักนิด ภักจิราต้องพักดูแลอาการไข้อยู่สองวันเต็ม เขาไม่เคยมาดูมาแลทำแต่งาน แต่พอออกไปเที่ยวหาความสุข พอได้เจอผู้หญิงมานั่งเบียดกระแสแทบจะเกยตักเขากลับรู้สึกอะไรบางอย่าง ราวกับว่าเขาไม่ได้ชอบสิ่งนี้ พอมองใบหน้าผู้หญิงพวกนั้น มันจะถูกแทนที่ด้วยใบหน้าของภักจิราทันที กลิ่นน้ำหอมกลิ่นแรงๆฉุนๆพวกนี้ ทำไมถึงได้เหม็นแสบจมูก ไม่รู้ว่าพวกเธอทนใช้มันได้ยังไง ยังไม่ทันสี่ทุ่ม ทินพงศ์ก็กลับโดยไม่ร่ำลาเพื่อน หมดสนุกไปเฉยๆ คล้ายกับคนไม่มีอารมณ์อะไรอย่างนั้น คืนนี้บ้านเงียบสนิท แม่บ้านยังคงรอเขาตามหน้าที่ เงยหน้ามองไฟในห้องของภัคจิรา มันดับลงแล้วมีแค่ไฟแรงเทียนต่ำ เจ้านายแกอาการเป็นยังไงบ้าง ถามพลางกระแอมกระไอ เหมือนไม่ได้เต็มใจถาม ดีขึ้นแล้วค่ะ สาวใช้ตอบและรีบหลบออกไป เมื่อเห็นว่าเจ้านายหันไปหาบาร์เครื่องดื่ม และยกวิสกี้เทใส่แก้วทรงสั้น เขาดื่มรวดเดียวหมดหวังให้ดีกรีของบรั่นดีบาดคอ ก่อนที่เขาจะรินอีกครึ่ง แกว่ง เขาแกว่งน้ำแข็งก้อนกลม เสียงดังกรุกกริกไปตามทาง ระหว่างเดินทอดน่อง คิดจะเข้าห้องของตัวเองแต่อยากแวะดูใครบางคน อาการลังเลนั้นไม่เคยเกิดขึ้นกับเขามาก่อนเลย สุดท้ายเขาก็เลือกที่จะเข้าห้องนอนของภัคจิรา เจ้าตัวหลับไปเพราะฤทธิ์ยา ใบหน้าที่ซีดมีน้ำมีนวลมากขึ้น ภัคจิราหลับไม่รู้เรื่องเลย ไม่รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้น ตื่นขึ้นมาก็รู้สึกแปลกๆ เพราะมีอะไรหนักๆมาทับอยู่ที่บริเวณเอว พอก้มลงมองจึงเห็นท่อนแขนของใครบางคน มันพาดอยู่บนนั้น คุณทิน เธอเรียกเขาอย่างไม่อยากจะเชื่อ มีเสียงครางเบาๆจากคนหลับ เขาไม่ได้อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าเลยด้วยซ้ำ แต่นอนอยู่อย่างนั้นทั้งที่เตียงของเธอก็มีความกว้างแค่ห้าฟุต อะไร เรียกทำไม ยังเช้าอยู่เลย เขาทำเสียงงัวเงีย เธอจ้องเขาอย่างไม่อยากจะเชื่อ หัวคิ้วพันกันยุ่งเหยิง คุณมานอนที่ห้องของฉันได้ยังไง เขาขยี้ตาก่อนจะยกเท้าขึ้นมา แล้วชี้ เดินมา กวนประสาท เธอทุบอกเขา กลับห้องของคุณไปซะ ตวาดซ้ำอีกรอบ อะไรนักหนา จะมานอนกับเมียบ้างไม่ได้หรือไง หวงตัวจริง เขาบ่นก่อนจะลุกขึ้น หัวหัวฟูไปหมด หมดเขานักธุรกิจรูปหล่อ ก่อนจะเดินกลับห้องทั้งที่ปากยังหาวอดวอด แต่สำหรับภัคจิรากลับมองว่าเขาแปลกไป แม้จะไม่เข้าใจแต่เธอยังไม่ได้มองในแง่ดี คุณทินไปทำงานแล้วเหรอจ๊ะ ภัคจิราถามสาวใช้ที่เข้ามาเก็บจานอาหาร ยังค่ะ นั่งทานกาแฟอยู่ข้างล่าง ท่านยังถามถึงคุณหม่อนด้วยนะคะ ว่าทานข้าวเช้าหรือยัง อย่าลืมจัดยาให้คุณหม่อนด้วย สาวใช้วัยกระเตาะเล่ายิ้มๆเหมือนจะลุ้น แต่เธอกลับรู้สึกไปอีกอย่าง เขาทำอย่างกับรู้สึกผิด ก็คงเป็นอย่างนั้น ก็เพราะเธอป่วยเพราะเขานี่นา คิดแล้วก็ผิวเนื้อร้อนรุ่ม บทรักบทพิศวาสมันยังฝังหัว ไม่คิดเลยว่าตัวเองจะมีอารมณ์ร่วมไปด้วย แต่มันก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้นแหละ แต่สำหรับเธอมันคงเปลี่ยนใจ หัวใจซาตานอย่างเขาไม่ได้หรอก ไม่มีอะไรทั้งนั้นนอกจากคำว่าเขาน่าจะรู้สึกผิด แต่ข่าวนี้ยังไปเข้าหูของอรุณาอยู่ดี เพราะสาวใช้ที่นี่ก็มาจากบ้านใหญ่ทั้งนั้น คนอย่างภัคจิราไม่ชอบนอนอยู่เฉยๆ เธอเบื่อ จึงออกไปดูสวนครัวที่เธอเป็นคนลงมือหว่านเมล็ด ทั้งกวางตุ้งกับคะน้ากำลังมีต้นอ่อนน่ากิน แต่คงเพราะอากาศร้อน คนที่ยังมีอาการไข้จนเหมือนจะรู้สึกไข้กลับ อรุณา จึงโทรไปบอกลูกชายว่าภัคจิราไม่สบาย เพราะออกไปปลูกผักตากแดด ทินพงษ์โกรธจัดรีบบึ่งรถคันหรูกลับมา บ่นว่าเมียถึงบ้าน ไม่มีอะไรจะทำหรือไงถึงได้ออกไปตากแดด พวกแกก็ไม่รู้จักดูแลเมียฉันให้ดี มันน่าหักเงินเดือนนัก บรรดาสาวใช้ก้มหน้างุด ขณะที่ภัคจิราเงยหน้ามองทินพงษ์ด้วยความงุนงงปนสงสัย ใครบอกคุณว่าฉันออกไปตากแดด อีกอย่างฉันก็ไม่ได้เป็นอะไรสักหน่อย แล้วไหนตารางงานบอกว่าตอนนี้มีประชุมไงคะ แล้วคุณกลับมาทำไม คำถามนั้นทำให้ทินพงษ์ถึงกับอ้ำอึ้ง ภัคจิราแทบไม่มีอะไรผิดปกติ เขาเม้มปากเริ่มเข้าใจสถานการณ์ที่แท้แม่ก็แค่ลองใจเขาสินะ มากินข้าวกลางวัน ที่นี่ทำอะไรกิน เขาตอบกระแทกกระทั้น มีแค่ข้าวต้ม อ่ะ จำปีเอาคะน้าอ่อนนี่ไปผัดน้ำมันหอยสิจ๊ะ เพิ่มอีกอย่างให้คุณทินเขา และทินพงษ์ก็ได้กินข้าวต้มหอมๆกลิ่นใบเตย กับข้าวง่ายๆที่เธอกำลังกิน แม้จะไม่ค่อยชอบแต่รสมือแม่ครัวก็อร่อยถูกใจ สองคนกินข้าวตรงข้ามกัน แอบมองกันไปมาอีก อีกคนไม่เข้าใจอีกคนคลางแคลงใจว่าทำไมอารมณ์ของเขาถึงได้แปรปรวนนัก บรรดาคนรับใช้ไม่ได้ถูกหักเงินเดือนอย่างที่โดนขู่ และภัคจิราก็ได้แต่มองตามเขาที่ยืนรอเธอกินยาหลังอาหาร ก่อนที่เขาจะหันหลังกลับไปขึ้นรถเพื่อกลับไปทำงานของเขาต่อ และพออรุณาโทรศัพท์กลับมาเพื่อไถ่ถามสาวใช้ ภักจิราเผอิญได้ยินเข้าก็เลยรู้ว่าแม่สามีต้องการจะทำอะไร พอกันเลยทั้งแม่ทั้งลูก หลังจากนั้นธินพงศ์ก็ไม่เคยกลับบ้านดึก ดึกที่สุดก็แค่เที่ยงคืนแต่เขาจะโทรศัพท์เข้ามาบอกคนสวนทุกครั้ง เหมือนเขาพยายามจะปรับตัว อาการของภักจิราดีขึ้นเรื่อยๆ บางครั้งเธอก็ไปรับอรุณาไปทำงานที่บริษัท หรือเมื่อมีการประชุมในฐานะของผู้ถือหุ้น เธอรู้อยู่เสมอว่าเขาเก่งในเรื่องงาน ผู้บริหารทุกคนก็ไว้วางใจเขามาก พอจบสิ้นการประชุม ภักจิราก็พาแม่สามีกลับ ทว่าธินพงศ์กลับเลือกที่จะพาแม่กับเมียออกไปทานอาหารดีๆข้างนอก อรุณายิ้มอย่างพึงพอใจที่เห็นสุดที่สุด ลูกชายซาตานของเธอก็รู้จักมีหัวใจขึ้นมาบ้างแล้ว เขายังแอบมองตอนที่เธอเผลออีกด้วย ตาทิน แกตักปลากระพงให้เมียแกซะบ้างสิ เขาทำหน้ารำคาญใจแต่ก็ยอมตักให้โดยดี ขอบคุณค่ะ เธอก็แค่ตอบตามมารยาท ตั้งแต่ครั้งนั้นเป็นต้นมาเขาก็ตักอาหารให้เธอเสมอ และแทบไม่เคยเห็นสีหน้ารำคาญใจของเขาอีกเลย เดือนต่อมาเขาก็ดื่มมาจากงานเลี้ยง ออกอาการเมานิดๆ ได้กลิ่นแอลกอฮอล์หน่อยๆ ตอนที่เขาเดินเข้ามาในห้องนอนของเธอตอนสี่ทุ่ม คุณทิน เธอปรามเขานิดๆ เรียกทำไม เธอขมวดคิ้วจ้องเขาอย่างไม่อยากจะเชื่อ คุณเข้ามาในห้องของฉันได้ยังไง มาหาเมีย เธอสะดุ้ง จ้องเขาอย่างคิดหาคำตอบ แต่ล่าสุดคุณบอกฉันเองนะว่าฉันคือสาวใช้ เขากลับทำเสียงหัวเราะในลำคอ ก็ดีสิ อึบสาวใช้จะกดให้มิดด้าม พูดจบก็เดินเข้ามาหา ภักจิราโดดลงจากเตียงอย่างไม่ไว้ใจเขา รู้แน่ว่าคืนนี้เขาคงทำอะไรเธอแน่ๆ แต่เธอไม่อยากเจ็บอีกแล้ว แม้ว่ามันจะทิ้งร่องรอยเสน่หาเอาไว้ก็ตามที ออกไปนะ เขาไม่ฟังคำห้ามของเธอสักนิด ขยับเข้ามาประชิดทันที ทำเอาคนหนีไม่ทันตกเป็นรอง ใบหม่อน เธอเป็นเมียฉันนะ ถ้าฉันไม่เอาเธอ แล้วจะให้ฉันไปเอาใคร ดูสิว่าฉันพร้อมขนาดไหน ไม่พูดเปล่า ยังจับมือเธอไปแปะตรงนั้นอีกด้วย ทำเอาเธอตกใจแทบบ้า คุณทิน นี่คุณบ้าไปแล้วใช่ไหม บ้าเหรอ จะอึบเมียมันบ้าตรงไหนกันวะ เธอสะบัดมือสะบัดตัว ไม่เอา ฉันไม่อยากเจ็บ นี่ เธอไม่ใช่สาวบริสุทธิ์ มันจะไม่เจ็บอีกแล้ว ยอมฉันดีๆสิ แล้วฉันจะพาเธอไปเจอกับความสุขเอง พูดจบก็เริ่มจูบที่ใบหูซอกคอก่อนที่เธอจะร้อนวูบวาบราวกับมีผีเสื้อนับพันบินอยู่รอบตัว แล้วสุดท้ายเมื่อเขาจูบริมฝีปาก เธอก็รู้ว่าเธอคงไม่มีแรงห้ามปรามเขาแน่ๆ เธอแพ้ความนุ่มนวลอ่อนหวานและการสัมผัส สุดท้ายเธอก็ต้องยอมอยู่ใต้อานัตพิศวาสจากเขา ธินพงษ์พาเธอไปพบกับความสุขหลายครั้ง กระทั่งเขาไปถึงฝั่งฝันของเขาเองบ้าง แล้วทั้งคู่ก็สวนซบกันหลับไปด้วยกันจนกระทั่งตื่นมาสบตากันยามเช้า อรุณเบิกฟ้า นกกาโบยบิน สาวในอ้อมกอดแก้มแดงเปล่งปลั่ง ธินพงษ์จูบเธออีกครั้งเหมือนยังไม่พอ ยิ่งได้ใกล้ก็ยิ่งหวั่นไหว เขาเริ่มปรับตัวและปรับหัวใจ เพราะเขารู้ว่าตอนนี้เขาได้เปลี่ยนไปแล้ว ภักจิรามีผลต่อหัวใจของเขา และคำว่าสามีกับครอบครัวมันทำให้เขาเปลี่ยนเป็นคนใหม่ อรุณายิ้มกริ่ม เมื่อเห็นลูกชายพาเมียมาทำงานด้วย เดี๋ยวนี้ลืมแม่เลยนะ เห็นเมียดีกว่าแม่ละสิ ธินพงษ์ทำท่าเหม็นเบื่อ ก็แม่มันอึบไม่ได้นี่ แต่เมียมันอึบได้นี่แม่ อรุณา ยกพัดชี้หน้าลูก แกนี่มันผีเจาะปากมาพูด ว่าแต่อึบพอใจแล้วก็รีบๆปั๊มลูกให้เมียเลี้ยงสัก ให้แม่เลี้ยงสักคนสิ แม่เหงาว่ะ ประโยคหลังกลางพัดดังพรึบบดบังการได้ยินของลูกสะใภ้ ธินพงษ์ยิ้มเจ้าเล่ห์ ขอเวลาสักสองสามปีนะแม่ รับรองจะผลิตลูกหัวปีท้ายปี ตั้งสนามวอลเลย์บอลเลย เพื่อแม่เลยนะ เอาไหมล่ะ เขาพูดอย่างหมายมาด โอ้ย เยอะไปยะ แต่ก็ดีนะ ปวดหัวดี สองแม่ลูกหัวเราะกันอย่างมีความสุข ทิ้งให้ภักจิราได้แต่ยิ้มเขินจนทำอะไรไม่ถูก กับแผนของแม่ลูก ที่ต่างคนต่างวางแผนโดยไม่ฟังไม่คิดจะถามเธอเลยสักคน จบแล้วนะคะ เรื่องสั้นจบในตอนเนาะ เรื่องเมียแต่งซาตานใจร้ายนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ ช่วยชมผู้สนับสนุนให้ตาด้วยนะคะ ตาจะได้มีเงินเดือนเนาะ แล้วก็เพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาติดตาม ติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไปนะ ตาฝากด้วยก็แล้วกันนะคะ ยิ่งให้ก็ยิ่งได้รับเนาะ ก็ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมนะคะ อ่า ขอให้มีความสุขในการรับฟังนะคะ แล้วก็ร่ำรวยทุกคนนะคะ ขอบคุณที่ช่วยเหลือตาเนาะ จะช่วยเหลือในการเข้ามาฟังหรือการช่วยชมผู้สนับสนุนให้ตาตาก็ขอให้ทุกคนได้รับพรนี้นะคะ ขอให้ร่ำรวย ขอให้มีสุขภาพดีนะคะ สาธุ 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 รักนะคะ บุญรักษา สวัสดีค่ะ